ก็สวัสดีครับ จิรักยิปซีทุกท่านครับผม วันนี้เราก็มีโอกาสมาทำ เหยื่อ ทำที่เกี่ยวเหยื่อไปตกปลานะครับวันนี้ก็จะเป็น มันเนื้อมันเนื้อวัวครับผมผม ได้คัดสรรออกมาแล้วก็มาแบ่งออกมา แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆครับผม นะครับเราจะทำเป็นที่เกี่ยวครับผมตอนที่ว่าเราไปออกหมายนะครับ แทนแทนโฟมนะครับผมจะเกี่ยวเป็น มันเนื้อวัวแทนนะครับผมเรามา ดูขั้นตอนตอนหมักกันเลยครับผม นี่ครับผมก็จะใช้เป็น ซอสหอยตัวหนึ่งนะครับ เราก็จะเป็นรสดี ชูรสนะครับเป็นเครื่องปรุงของเขานะครับ ครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเราก็จะไป ทำการ หมักกันแล้วผม นะครับใส่ไป ตามที่ว่าเราต้องการจะหมักแล้วผม ใส่ให้มัน balance กันนะผม แล้วเดี๋ยวผมก็จะใส่เป็น มันหอยครับผม เพื่อเรียกกลิ่นความนัวของเขา มันหอยนิดนึง ก็จะใส่ใส่เป็น ชูรสประมาณนี้ครับผม ใส่ลงไปเลย ก็จะใส่เป็น รสดีครับผมรสดีไม่ต้องใส่เยอะครับเดี๋ยวเค็ม ใส่แบบ สักนิดนึงครับผม แล้วก็เราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน จะออกมาประมาณนี้ครับผม สูตรไม่เหมือนใครอยู่แล้วครับอันนี้เป็นมันเนื้อนะผม ไม่ใช่มันหมูมันมันเนื้อวัวครับผม เพราะว่ากลิ่นมันก็จะแตกต่างไปอีกแบบหนึ่งครับถ้าเป็นมันเนื้อ มันเนื้อวัว การที่ว่าปลาเขาจะเข้ามากินเหยื่อใช่ไหมครับเขาก็จะ ชิมชิมดูก่อนใช่ไหมครับกินปุ๊บแล้วมันก็จะดูดปุ๊บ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 แล้วมันก็จะไหลปึ๊ดเข้าไปเลยครับ มันแตกต่างกัน เนื้อวัวกับเนื้อหมูกันชิ้นสิ้นเชิงเลยนะครับเพราะว่า เนื้อวัวมันก็จะ นุ่มนิ่มแล้วก็มีความหอม มากกว่า เนื้อหมูครับผม เนื้อหมูมันจะออกเป็นกลิ่นฉุนๆเหม็นๆใช่ไหมครับถ้าเราหมักเข้าไปใช่ไหมครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนื้อวัวมันก็จะ ทำแบบ ถ้าเราหมักเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นความนิ่มความกลมกล่อม ไปอีกแบบครับผม เดี๋ยวทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอติดตามชมกันนะครับผม แล้วก็จะไปถึงหน้าหมายแล้วก็จะเกี่ยววิธีเกี่ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งครับผม โอเคครับผม ก็มาบอกแนวทาง ให้กับน้าๆครับผมว่า สูตร เกี่ยว มันเนื้อวัว เป็นสูตรเด็ดอีกสูตรหนึ่งก็แล้วกันครับผม ครับแล้วรอติดตามชมผลงานนะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ